ครับ ก็ในขนาดท่อเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหกสิบเซนนะเท่ากับถังสองร้อยลิตรเนี่ยไฟที่พุ่งออกมาเขียวขนาดนี้ครับ
อืม
แล้วก็ไปใช้อบในการลงสีทาง อบลงสี
ครับ
สีข้าวนะฮะนี่คือไฟที่พุ่งออกมา แต่กระบวนการที่ทำ
นี่ไปทำที่จิตรลดาเหรอไปทำจิตรลดาเหรอ
ครับผมฮะทำฮะ แต่นี่ที่โรงงานเนี่ยที่จิตรลดามีอีกชุด
ครับ
เมื่อกี้ก็ได้อาจารย์
โรงงานท่านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ของผมอยู่ตรงที่เนินหินเนี่ยฮะ
อ๋อ
ครับ
รอยต่อรอยต่อชลบุรี
ครับ
เหรอ
แปดริ้วและรอยต่อพอดี
เออ
ครับ
แปลงยาวใช่ไหมช่วงแปลงยาว
แปลงยาวฮะช่วงแปลงยาว ชุดนี้ทำมาประมาณสักสามสิบกว่าปีปีสองสาม
โอ้ทำมาสามสิบเลย
สามสิบกว่าปี
เออผมนึกว่าสักสิบปีที่แล้วเลยนะ
ผมผมยังนั่งงงเลยว่าทางอาจารย์ก็มันออกมาตอนหลังทางอาจารย์สุภวิทย์เข้ามาก็บอกไอ้ไปจดลิขสิทธิ์เอ๊ะมันจดได้ยังไงก็ในเมื่อผมทำมาตั้งนาน
อ๋อเขาไปจดเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วพวกนี้เราสมัยก่อนนั้นเรื่องลิขสิทธิ์มันยังไม่มี อ่าฮะ
อืม ใช่ใช่ ปลาดุกที่บ่อป่ะ อันนี้เตาฟืนเนี่ย
ส่วนส่วนตัวนี้นี่จะมีปัญหาว่าเออ เราเราโครงการนี้เราเป้าหมายเราให้ถึงชาวบ้านจริงๆนะฮะ จุดมุ่งหมายเพื่อให้ถึงชาวบ้านเพราะว่า เศษไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยเราเราใส่เข้าไปนี้ เมื่อเผาออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะธรรมดาคนเผาถ่านเนี่ย ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าก็ต้องรอให้เตามันเย็น แล้วถึงจะเอาถ่านออก
ครับครับ
แต่นี่เราไม่ต้องนะ พอเรารู้ว่าถ่านมันสุก เราสามารถปล่อยมาแล้วก็ดับมันได้แล้วก็สามารถที่จะเติมต่อเนื่องได้
ท่านปล่อยอย่างไหนปล่อยอย่างไหน
ตรงนี้เป็นลิ้นชักอยู่
นี่ครับ
อ๋อดึงออกมาได้
ตรงนี้เป็นลิ้นชักแล้วก็ตรงนี้รองรับอีกที
นี่ก็เก็บ
อ๋อ
ครับ
ร้อนร้อนร้อนครับ
เอาไม่เหรอครับ
ตอนนี้เผาอยู่
อันนี้ก็คือชักออก
ชักถ่านก็จะไหลลง
อ๋อถ่านก็จะลงไป
ครับ
อันนี้พันพันองศาพันองศา
สามารถที่จะเผา
ส่วนควันนี่
ควันนี่ก็จะผ่านกันควบแน่นนะนี่ตรงนี้เราเรา
ไปทำน้ำส้มควันไม้เนี่ย
เราเอาแบบชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆหน่อยก็คือ ฮะเอาน้ำแบบนี้เลย ตอนนี้ยังรู้สึกว่าจะอุ่นๆหน่อยฮะจะอุ่นๆนิดนึงฮะ
อืม อืม
ฮะ เพราะงั้นพอมันหล่อเลี้ยงมาก็กลายเป็นน้ำส้มควันไม้นี่เราเก็บเก็บเอาไว้ นะ
อืม
ตัวนี้ที่เป็นหยอดใส่
นี่ท่านใช้ไม้อะไรหรือเศษไม้ทั่วไปเนี่ย
เศษไม้ทั่วไปก็ใช้ได้ฮะ
เออ
ใบไม้เก่าๆ
ใบไม้ก็ได้
ใบไม้ก็ได้เหรอ
ใบไม้ได้
ที่ที่ทำอยู่ที่ผมทำกับอาจารย์เผาไม้ไผ่ครับเพื่อจะให้พันองศาแล้วก็ไปทำผลิตภัณฑ์
เออ อืมผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ย
เป็นชาโคฮะ
ไว้ดูดควันดูดกลิ่นนะนะ
ครับ
ไว้ดูดกลิ่น
เจ้าของเรื่องฮะท่านบอเมืองขอกิติ
เออ
และนุ่นอย่างง่ายฮะที่ให้ชาวบ้าน
เอออ๋อนี่ชาวบ้านเราง่ายง่าย
ฮะฮะ อันนี้แบบชาวบ้านกันนี่อีกอันหนึ่ง ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปขุดไอ้ดินลงไปแล้วเนาะใช้อย่างเงี้ยนะ
ครับก็นี่ก็
สมัยผมเป็นเด็กก็จะขุดดินนะ
อันนี้แบบกันเหล้าเลยนะ
อืม
นะกันเหล้าแล้วก็คือน้ำส้มมันมานี่ก็ไหลมา
ใช้หลักกันเล่าเลยนะ
ฮะหลักกันเหล้าเลยฮะ
ควันควันครับท่านควันควันจะวิ่งมาตรงนี้เลย
ฮะ
เออ
อันนี้ก็จะมีหล่อเย็น
แล้วแล้วถ่านมันออกช่วงไหน
แต่มันไม่
ถ่านจะออกทางนี้นะเปิดเปิด
ไอ้นี่ไอ้นี่ต้องรอต้องรอสุกก่อนใช่ไหม
รอแล้วตรงนี้เปิดได้
อันนี้ต้องรอสุกเออต้องรอสุก
คือตัวนี้มันดีอย่างเราเอาสำหรับคนที่ไม่เป็นอ่ะนะฮะ
ใช่
คือไม่เป็นนี่บางทีก็ต้องดูควันว่าเออควันเป็นสีอะไร
มันจะเปิดดูได้ว่า
แต่นี่เราไม่ต้องดูฮะเราเปิดดูว่ามันเผาไหม้หมดยัง
ใช่
ฮะพอเผาไหม้หมดเราดับเลย ก็เพียงแต่อุดรูตรงนี้หน่อยฮะแล้วก็อุดรูนี่อีกทีจบแล้ว
ท่านใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิง
เศษไม้ครับ
เศษไม้เนี่ยฮะ
เศษไม้นะ
ครับผมครับ
เผาขยะอะไรก็ได้
ครับ
อันนี้เวลาสุกเราก็เปิดสามารถเปิดดูได้นะเปิด
เปิดมา
ฮะ
ดูได้
นี่ฉบับจริงถึงถึงชาวบ้านจริง
อันนี้เป็นถังที่เก็บน้ำส้มควันไม้
คือได้ในนี้นะครับ
อันนี้กำลังไหล
น้ำส้มจะอยู่ไหน
นี่กำลังหยดไหลมาเนี่ย
อ๋อ
นี่ของอาจารย์ก็ทำอยู่เนี่ยเนี่ย ก็ให้ผมมานั่งอธิบายจริงอาจารย์ต้องอธิบาย
กศน ทำนะ
น้ำส้มควันไม้เนี่ยมันไล่แมลงได้หมดไหม ปีกแข็งไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ปีกแข็งมันไม่เป็นไรนะ
ผมไม่กล้ารับปากแต่แมลงวันอะชัดเจนเลยฮะ
แมลงวันไม่ได้ใช่ไหมไอ้แมลงวันได้แต่แต่ปีกแข็งเนี่ย
ไม่อยู่เลยฮะ หนีเลยฮะแมลงวัน
ปีกแข็ง
ผมเคยไปลองมันไม่ค่อยยอมนะ
จริงๆมันเป็นแบบนี้นะการการแปรรูปพอดีผมได้หนังสือจากของทาง ญี่ปุ่นมาด้วย อาจารย์กาแฟทีนะ น้ำส้มควันไม้มาถ้าเผื่อสมมุติว่าเรามานั่งหมักกับไอตัวเครื่องยาสูบ
อ๋อได้เลยอันนั้นได้เลย
อ๋อทีนี้ไปได้ไปได้ทวีคูณเลยฮะ
เพราะผมไปลองฉีดกล้วยไม้มันเอาไม่อยู่ ไอไอไอปีกแข็งนะแต่อย่างอื่นเอาอยู่
บางครั้งไปเจอน้ำส้มควันไม้มันมีแบ่งเป็นสองชุดนะฮะ
นี่มันเบาไป
ก็คือลักษณะการเผาไหม้เนี่ย อุณหภูมิมันก็จะมีตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ขนาด ตั้งแต่ร้อยกว่าขึ้นไปนะฮะตอนนั้นก็ไอ้น้ำก็เริ่มออก
ครับ
ทีนี้ว่าปัญหาไอ้น้ำออกเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ก็จะเก็บเอาตรงไอ้น้ำตรงนี้อยู่ที่อุณหภูมิที่สองประมาณที่ถึงสามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ตรงนี้ที่เก็บออกมาก็คือเป็นมันจะเป็นลักษณะ ดึงจากสารต่างๆในต้นไม้ออกมา เป็นช่วงแรกๆนี่เป็นพวกน้ำจะมากกว่า
ครับ
ฮะเพราะงั้นความเข้มข้นมันไม่มี
อ๋อมันอยู่ที่จังหวะเก็บด้วยนะ
ครับผมทีนี้คนบางทีไปใช้บอกเอ๊ะมันใช้ไม่ดีก็สาเหตุเพราะแบบนี้ฮะ
เหมือนแบบเนี้ยนะ
เข้ามันอ่อนไปครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปเอาเข้มๆหน่อย
ครับครับ อ่า
ผู้ใหญ่กับถิ่นนิดนึงให้กำลังใจ
ในสามบวกมาสองในสามอะไรเงี้ยนะอันนี้ครึ่งหนึ่งวะเนี่ยครับ
ครับผม
ครึ่งครับโดยประมาณ
เอาแล้วอะไรใส่ลงไปอ่ะ
นะฮะ
เอาอะไรใส่ลงไป
อ๋อน้ำน้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้ขจัดกลิ่นขจัดแมงวันครับ
ได้ถ้าจะกิน
เฮ้ยแมงวันไม่เข้าเลยครับ
ไม่มีรูปแบบที่
อืมชัดเจนใช่ใช่นี่พัฒนามานะ
ชัดเจนครับ ครับตัวนี้ก็มีการมาพัฒนาโดยการติดตั้ง
ไอ้นี่คอมตู้เย็นเหรอ
ครับใช้คอมเพรสเซอร์ของตู้เย็น
เออคอมตู้เย็นตัวนี้นะมันต้องติดกระถังไปตลอด
ครับตัวนี้ครับตัวนี้เวลาอัดมันจะเป็นต้องใช้ครับผม
ถูกไหม อันนี้เป็นตัววัดแก๊ส นะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเอาเนี้ยนะ ไปติดไว้ตรงนี้เพื่อจะวัดความดันในถังได้ไหม
ก็ได้ครับ
จะได้ไม่ต้องเสียค่าอันนี้ทุกอัน
ได้ครับได้ครับเพราะว่าท่อตรงนี้ที่เราจะอัดมันต้องใช้ท่อที่มีแรงดันสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ต่อชุดนี้เข้าไปคือตรงนี้เลยก็ได้
อืม ใช่ คือคือให้ความดันในนี้
ได้ครับได้
กับอันนี้มันเท่ากัน
ได้ครับ
แล้วก็เอาตัวนี้วัดทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นไอ้ถังนี้ไม่ต้องมีความไม่ต้องมีที่วัดก็ประหยัดตรงนี้ไปไง
ครับได้ ครับก็ได้ได้ครับได้ได้ครับ
ใช่ไหม
แต่แต่มันต้องใช้ทุกทุกตัวแต่ตัวนี้ถอดออกครับ
เออ
ครับมันสามารถถอด
ถอดออก
เออ
ออกได้ฮะ
ก็ใช่ใช่
เวลาเปลี่ยนก็
ต้องมา
เออเปลี่ยน
อัด
หัวนี้ใส่แทน
เปลี่ยนใช่ผมถึงว่าถ้ามันอยู่ตรงนู้นเลยนะมันก็ไม่ต้องแล้วก็เสียบมา
ครับ
เสียบมาก็เหมือนกันแหละ
ทีนี้เกลียวมันเกลียว
กรณีพิเศษครับท่านถ้าสมมติว่าเราเราใช้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมแรงดันอีกทีหนึ่งนะครับเป็น pressure อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
พอถึงความดันประมาณสามร้อยปอนด์ให้ pressure มันตัด
เนี่ยมันก็ตัดเลยเออ
ครับเราก็ไม่ต้องไปไม่ต้องมา
เออ
แล้วเหมือนโรงงานบรรจุแก๊สเลย
มาต้อง ใช่ครับเราเราก็ไม่ไม่ไม่ต้องมามามาเดินมาดูว่าเอ๊ะตอนนี้มันมีแรงดันอยู่เท่าไหร่นะใช้
ติดตั้ง ติดตั้งถาวรไปเลย สะดวกใช้
เออ
pressure เป็นตัวตัดเลยครับพอถึงสามร้อยปอนด์นะมันตัดอัตโนมัติ
สะดวกเออ ท่านแนะนำดี
อันนี้มันก็ดีเหมือนกันคือถังแก๊สจะหมดอย่างวะดูเนี่ย
ครับครับใช่ใช่มันจะดูตัวนี้รู้
เออ เออเออใกล้ศูนย์ก็หมดเลยใช่ไหม
ครับมันจะรู้รู้
มันก็ดีหลายอย่างแต่ว่าอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เอาตัวนี้ผมเอ่อที่อัดมา
กี่ตังค่าค่าตัววัดเนี่ยค่าค่าที่วัด
อ๋อตัวนี้ตัวนี้อยู่ประมาณที่สามร้อยกว่าบาท
เนี่ยมันก็จะเพิ่มต้นทุนไง
ครับ
แต่ถ้าเราจะขายตลาดเนี่ยมันต้องไปไว้ตรงนู้นแล้วก็ใช้แค่นี้พอ
ใช้แค่นี้
ใช่
ใช่ไหม
อ่าใช้หัวต่อ
ครับถูก
เออไม่งั้นถังมันจะเพิ่มไปถึงสามร้อยใช่ไหมมันก็พอเท่าพอค่าค่าแก๊สอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาความคิดท่านผู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
ท่านลองดูสิ
ติดตั้งให้ให้ตรงนี้เลย
ได้ครับ
ให้มันเป็นตัวความดันตัวเดียวกันเนี่ยแล้ววัดตรงนู้นแล้วก็ปิดแค่นี้มันก็ประหยัดไปสามร้อยเพราะ
นะ ใช่ อ่าใช่ใช่ เออ
แก๊สลูกก็ไม่กี่ตังค์
ครับ
จากเม็ดถ่านนะที่ที่ที่เราเอ่อ นำมาอัด ครั้งแรกๆใหม่ๆนี่ เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ว่าเอ๊ะเม็ดถ่านตัวเนี้ย เมื่ออัดไปเวลาเราไปคุยเราบอกว่าเออถ่านเคมีหรืออะไรเงี้ยก็ฟังแล้วก็ตกใจกลัวแล้วกินแล้วมีปัญหาแต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นถ่านไม้ธรรมชาติทั่วๆไปเช่นเดียวกันเพียงแต่เรามาอัดให้มันมีความหนาแน่นมากขึ้น เพราะงั้นการพอมาอัดให้มันหนาแน่นขึ้นเนี่ยนะ จากถ่านไม้ธรรมดาที่เราเผาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หมายความว่าหนึ่งกิโลด้วยกันนะนะ ถ้าเป็นถ่านไม้ทั่วๆไปหนึ่งกิโลเราเผาอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง แต่พอมาอัดแน่นขึ้นมาแล้วมันได้ถึงสามชั่วโมง นี่คือความหนาแน่นแล้วก็ไฟที่มันมันนิ่งตลอดเผาได้ได้ระดับส่วนที่ดีนะฮะ เพราะงั้นก็เลยปัญหาตรงจุกจิกตรงที่ว่าเมื่อกี้ที่คุยว่าเราจำเป็นต้องหั่นท่อนไหมหรือหั่นแท่งไหม ถ้าเป็นสำหรับผมไม่จำเป็น เพราะว่าผมมีเครื่องอัดอยู่แล้ว นะแต่ถ้าเป็นชาวบ้านทำไงก็อาจจะทำเป็นท่อนหน่อยก็ได้คุณถ้ามีเมียนั่นก็ตัดเป็นท่อนๆหั่นหน่อยแล้วก็กูก็ขายไปแท่งไปเนี่ยไอ้ส่วนที่ร่วงๆเราก็มาติดเองเองก็ได้นะฮะ ก็โอเคแล้วมีใครจะถามต่ออีกต่อไหมฮะครับเอาว่าเลยฮะ
คือดินน้ำมันที่ดินน้ำมันหรือน้ำมันดินที่มันเกิดจากของเสีย
อ่าฮะ
อันนี้เอามาทำประโยชน์อย่างอื่นได้ไหม คือเอามาทำยาฆ่าหญ้าหรืออะไรอย่างนี้
จริงๆตัวนี้ก็
โดยอันนี้เรียนรู้หรืออย่างว่า ไปอะไร
ผมผมไม่ได้รับข้อมูลมานะอันนี้ก็เป็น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 คำคำถามที่ที่ที่เอ่อผมกำลังคิดอยู่เหมือนกัน ก็มีข้อมูลที่เข้ามาหาผม ตัวที่เป็นยางเหนียวเหนียวที่เขาเรียกว่าทาเนี่ยนะฮะ เรียกว่าทาเนี่ย ผมเองไปทดลองที่บ้าน ด้วยการผสมเข้ากับน้ำมันอีกที เพราะว่าธรรมดาตัวนี้เนี่ยมันเข้ากับน้ำไม่ได้ถ้าตัวเหนียวนะมันเข้ากับน้ำไม่ได้
ทินเนอร์น้ำมัน
อ่าเราใช้พวกน้ำมันก๊าซอ่ะนะ
นอกจากแอลกอฮอล์อย่างเดียว
อ่าคอหรือน้ำมันก๊าซเนี่ยนะแล้วก็มาละลายแล้วมาฉีดเอาก็สังเกตดูจากพวกปลวกอะไรพวกนี้นะฮะมันมันไม่มีแต่ว่ามันจะมีข้อเสียก็คือมันยังดำๆมันเลอะอยู่ ฮะแต่ว่าใช้ในด้านเกษตรผมผมไม่แน่ใจ